เป็น ครับสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟอร์ เฟนรถไถซิ่งนะครับผม กะคลิปนี้นะครับผมพามาชมการยกล่องนะครับผม เป็นยกล่องปลูกมันนะครับกับผานพ่วนนะครับผมเป็น ดี เอช สองสองห้านะครับผม กับตัวนี้เป็นฝานหานะครับผมใบยี่สิบสอง มากับ L สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับตัวนี้ ลองก็ พอดีนะครับผมบ่น้อยบ่ใหญ่ กะมันฮ้อนนะครับผมก็สิบ่ได้ย่างตามนะครับผม โทรศัพท์สิระเบิดนะครับย่างตามบ่ได้ก็สิถ่ายหลบมุมให้เบิ่งนะครับผม ก็เพิ่นจะแบบว่า มาดึงกลับมาดึงเทียเทียละคลองนะครับผมวนรถกลับมาแล้วก็ดึงลงไปนะครับบ่ได้ว่า แบบแล่นสวนขึ้นมานะครับผม ก็แบบถ้าแบบแล่นสวนขึ้นมาก็คือมันก็ต้องแบ่งให้มันกลางแต่ทีแรกนะครับผมเพราะว่า มันบ่คือไถนะครับผมเพราะว่าถ้าเราแล่นวนขึ้นมามันสิ ข้างๆนี่หม้องกลางนี่มันสิเป็นร่องใหญ่นะครับผมมันสิบ่เป็นร่อง น้อยคือหมู่นะครับผม ก็แล้วแต่สูตรนะครับผมสูตรไผสูตรมันนะครับ ในการยกร่องนะครับผม การยกร่องนะครับผมแขนข้างขวานะครับให้หมุนขึ้นจำเลยนะครับผมให้มันกิน ใบผานหลังแค่ สามใบนะครับผม ไถให้มันลงลึกก็คือหมุนแขนกลางออกอีกนะครับผม ถ้าร่องลึกนี่ก็คือต้องหมุนแขนกลางออกอีกนะครับ ก็เลิกไล่ก็ มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับถ้าร่องลึกนะครับผม เวลาฝนตกลงมามันก็ คลองบ่พังง่ายนะครับผมมันก็เป็น ร่องไผร่องมันอยู่นะครับ แต่ข้อเสียมันก็คือเวลาใส่ปุ๋ยนะครับผมถ้าเรามาดึงออกใส่นะครับ มันสิดึงบ่ค่อยขึ้นนะครับผมมันลึกหลาย เพิ่นจะวนรถขึ้นมาเลยนะครับผม แล้วก็มาตั้งลำลงไปใหม่นะครับ ก็ลงไปตอนไถลงไปเนี่ยก็คือใส่เกียร์หนึ่งไฮนะครับผม เกียร์สองมันก็ได้อยู่นะครับผมก็ แล้วแต่คนนะครับผม ถ้าเราไปเร็วร่องมันก็สิบ่ตรงนะครับ มันก็สิเป๋นะครับผม โอ้ ร้อนร้อน บ่ ฟานตัวท้ายนะครับผม ก็ปรับดึงเข้ามาให้มันฟานไปตัวท้ายให้มันกินล้อพอดีนะครับผม เพราะว่าเวลาเรากะไปนะครับ มันก็ให้มันอยู่ประมาณล้อซ้ายนะครับผม ให้มันกินล้อซ้ายไปนะครับผม ถ้ามันเกินล้อซ้ายออกมาก็คือเราพยายามเราเหยียบไปนะครับ มันก็สิกินเข้าไปทางในอีกนะครับผม มันก็บ่คือหมู่เป็นฟานคู่นะครับผม ฟานคู่หันหน้าเข้ากันนะครับ ฟานตัวนั้นนะ ฟานตัวนั้นก็ดีนะครับผม แต่ต้นทุนมันก็สิเพิ่มขึ้นอีกนะครับผม ก็นี่นะครับผม ก็คือการที่เราเหยียบนะครับ คัดท้ายเราต้องตั้งใหม่คัดท้าย คัดท้ายมันยังไปบ่ บ่ซื่อปานใด มันเป๋อยู่นี่ ตั้งคัดท้ายใหม่ คัดท้ายบ่ได้นะครับผม คัดท้ายต้องตั้งใหม่เนาะ ก็เดี๋ยวก็สิบอกเพิ่นอยู่นะครับผม เพราะว่า มัน มันยังเป๋นะครับผม คัดท้ายมันมันแบบว่า อืม อธิบายจั่งใดล่ะ คัดท้ายต้องตั้งใหม่นะครับผม คัดท้ายบ่ได้นะครับ ต้องผมก็ ถ้ารถผมก็ตั้งอยู่ล้านะครับ คัดท้ายมันก็ยังบ่ทันลงตัวอยู่ แต่ว่าก็ลองลงจากรถมายืนเบิ่งมันก็ไปซื่อให้อยู่นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต่อ โอ้ คนต่อนี่งามเลยนะครับผม แพงนะครับค่าคนต่อ แต่ห้าร้อยนี่เพิ่นก็ยังบ่อยากกลอยู่นะครับผม แมคโครนะครับ ต่อนะครับผม มันต่อยางนะครับผม คนต่อยางก็ส่ำคนสร้างนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณร่องละสี่นาทีนะครับผม ต่อร่องนะครับ ที่ว่าขึ้นไปสุดแล้วก็แล่นขึ้นมานะครับ เกียร์สามมันก็แล่นบ่ได้นะครับผม เหลือโตนหาง มันโดดแรงโพด ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ